ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องปงปายนะคะมื้อนี้มากินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องกับว่าเที่ยงบ่ายค่ะพี่น้องบ่ายโมงเห็นงานบ้านจนเกินเวลา มื้อนี้มาเบิ่งมาสาวานอนพาพี่น้องได้กินหยังนะคะมื้อนี้เป็นยำเส้นแก้วค่ะพี่น้องยำเส้นแก้วทะเลนะคะใส่กุ้งใส่ ใส่ฮอทดอกอันเยอรมันค่ะผักแกล้มเขาก็สิมี อันหอมแขกค่ะ ผักซี่แน่แล้วก็ผักกาดแน่ค่ะพี่น้องมามามากินน้ำสาวานอนค่ะเพราะว่า อืม แซ่บค่ะ คือตัวใหญ่ มาพี่น้อง พี่น้องทั้งไทยทั้งลาวมากินน้ำสาวานอนเด้อค่ะทั่วโลก เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะเอิญทุกคนค่ะ ยำใส่น้ำปลาแดก เส้นบุหรือว่าเส้นแก้วนะพี่น้องคล้ายๆกัน กินง่ายๆนะ บ้านเขาก็จะกินข้าวแลง สาวานอนข้าวเที่ยง ผักกาด กัดคอด น้องเขาหนำแล้ว ก็จะสาวานอนเบาๆ น้องเขา เส้นบุหรือเส้นแก้วนี่พี่น้องยำใส่น้ำปลาแดกแซ่บค่ะ เอาตามสไตล์ไผสไตล์มันเลยค่ะพี่น้อง น้ำยำ กุ้งก็ไม่ได้ลวกโดนพี่น้อง ลวกแบบสะดุ้งน้ำ แซ่บ สาวบ้านนอกมักกินผักซี่ค่ะ สาวบ้านนอกกินแบบบ้านๆพี่น้อง อาหารกับบ้านๆไม่รู้ รู้หลาดอกพี่น้อง <coughs> ทำกินเองค่ะ ออกไปซื้อคือบ้านเฮาบ่ได้เด้อพี่น้อง กลางเดือนอยากกินหยังก็ซื้อกินค่ะไม่เฮ็ดกิน ใส่มือแน่ใส่ช้อนแน่พี่น้อง พี่น้องมันถามมาว่า ถามมาอีก สาวนวลว่าเมื่อไทยบ่สันบ่กลับไทยกลับพี่น้อง กำหนดการกรกฎาค่ะ แต่ยังไม่จองตั๋ว กลับปีละครั้งพี่น้องมีปีที่ผ่านมาแล้วมันติดโควิด ได้กลับสามปีเทื่อนึง บ้านเฮาเนาะพี่น้องไผก็อยากเมือ บ่แม่นอยากกลับบ่อยากกลับเด้อค่ะพี่น้อง อยากกลับค่ะ เจอกันอยู่ไสก็ทักทายเด้อพี่น้อง สาวนวลก็เป็นช่องน้อยๆ ทำด้วยใจรักค่ะ ไม่ได้โด่งดังอะไรค่ะแต่ทำด้วยใจรัก อือหือ แซ่บพี่น้อง <coughs> สาวนอนก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะที่เข้ามาเบิ่งคลิปสาวนอนจนจบแล้วก็มากินนำกันแซ่บๆพี่น้อง จังใดก็อย่าลืมให้กำลังใจสาวนอนเด้อพี่น้องฮักกันหน่อยๆแต่ฮักกันเป็นโดนๆจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจสาวนอนค่ะพี่น้องมาเบิ่งว่าคลิปหน้าสาวนอนสิพากินหยังเนาะแล้วมากินนำกันแซ่บๆค่ะพี่น้อง จังใดก็ขอบคุณมากค่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย